สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ความคืบหน้าล่าสุด จากเพจคุณวีระหลงสมบุญ ท่านเขียนไว้ดังนี้ค่ะ ใครบ้างที่เห็นศพน้อง สิบสอง พฤษภาคม หกสาม คดีน้องชมพู่หาย สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม และตายมีเงื่อนงำ จนถึงวันนี้มีการจับเพื่อโยนความผิดให้ลุงพล ทั้งที่คนทำความผิดอยู่ในบ้านหลังใหญ่ คนเห็นร่างน้องในบ้าน วันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม คือพ่อแม่น้อง ซึ่งต้องรวมพี่สาวน้องด้วย ยายสมควรก็คงรวมตาชาญ ส่วนลูกตาชาญคนอื่นก็น่าจะเห็น เพราะบ้านใกล้กัน ส่วนบ้านลุงป้าห่าง สี่ร้อย เมตร จึงไม่รู้เรื่องนี้ สิบสี่ พฤษภาคม ยายสมควรพูดห้ามไม่ให้พ่อแม่น้องขึ้นเขา ไปดูศพลูกว่า อย่าไปเลย พ่อมันก็ช็อกอยู่แล้ว เมื่อเห็นศพน้อง คือพ่อเห็นศพน้องข้างล่างมาก่อน ซึ่งยายก็อยู่ตรงนั้น จึงเห็นตอนพ่อเป็นลม ส่วนแม่น้องก็ไม่ขึ้นไปดู โดยอ้างว่าเขาสูงนะ ทั้งที่ยังไม่มีใครรู้ว่าร่างน้องอยู่บนเขาที่สูง แต่จะไปถวายเป็ดไก่แก่หมอดู ทั้งที่เคยพูดว่าไม่เชื่อหมอดูและไสยศาสตร์ นอกจากนั้นแม่น้องยังโพสต์ในเฟซบุ๊กว่าน้องตายวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ดังนั้นคนที่รู้ว่าน้องตายจึงมีมาก แค่คนกดไลค์รับทราบในโพสต์ก็ หนึ่งร้อยสิบหก คนแล้ว มีคนเขียนข้อความแสดงความเสียใจ สิบห้า คน เรื่องแดงขนาดนี้กรมตำรวจเมืองไทยยังกล้าจับลุงป้าเป็นผู้กระทำน้อง คงมีกรมตำรวจแห่งเดียวในโลกที่ทำได้ ซึ่งเห็นและรู้ข่าวตั้งแต่ สิบสอง พฤษภาคม เกิน หนึ่งร้อย คน รวมทั้งตากับยาย หลักฐานพิรุธอื่นๆ ยังมีอีกเพียบ ยอมงอดีกว่าไหม ศักดิ์ศรีตำรวจจะได้เหมือนเดิม นอกจากนี้ทางโลกโซเชียลก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า คนที่รู้ดีที่สุดคงไม่ใช่ตาพล แต่นั่นแหละ คนผิดอยู่บ้านหลังใหญ่ พิรุธมากมาย งึดหลายนี่ นี่แหละเขาเรียกว่า ผู้มีอำนาจในมือ อยากให้จบจบเรื่องไป ความยุติธรรมไม่มี ที่ทำความผิด โทษคนอื่น เลวทรามเลวยิ่ง ถ้าคดีนี้รู้เห็นเป็นใจกัน ก็ยิ่งเลวทรามที่สุด ขอพระเจ้าช่วยคดีนี้ให้ได้ ต่อให้มีหลักฐาน ตำรวจก็จับแม่ไม่ได้ จำคำนี้ได้ไหม บอกจริงๆค่ะอาจารย์ ถ้าเป็นเมืองนอก จบที่พ่อแม่พี่ ตั้งแต่สามเดือนแรกแล้วค่ะ เพราะตำรวจไม่มีการช่วยกันค่ะ ตามดูตั้งแต่วันที่ลุงไปกับศพน้องเข้ากทมค่ะ อยู่เยอรมันค่ะ คนที่ฆ่าน้องก็คงจะรู้แก่ใจตัวเอง วันพระไม่ได้มีหนเดียว สักวันหนึ่ง ทุกๆเรื่องก็จะคลี่คลายออกมาเอง ท้อได้อย่าถอยนะคะ สู้ๆลุงป้า อย่างที่บอกนะ จะต้องส่งน้องทั้งสอง ให้เรียนสูง ให้เรียนเป็นทนายความคนหนึ่ง อีกคนก็ให้เรียนแพทย์หรือหมอ ผมติดตามข่าวตอนพบร่างน้อง โดยทีมงานและการเสนอข่าว ก็แจ้งว่าจะยังไม่บอกพ่อกับแม่ว่าน้องเสียชีวิตแล้ว เพราะกลัวทำใจไม่ได้ แต่ให้แจ้งว่าพบตัวน้องแล้วเท่านั้น แต่ทำไมคนข้างล่างถึงรู้ว่าน้องเสียชีวิตแล้ว แล้วทำไมยายถึงรู้ แล้วก็ห้ามไม่ให้พ่อกับแม่น้องขึ้นไป เพราะกลัวช็อกเมื่อพบศพน้องอีก เรื่องนี้น่าจะมีผู้ทรงอิทธิพลระดับประเทศ พวกยาเสพติด สังเกตชาวบ้านยังหุบปากไม่กล้าพูด ตายายนั้นนะยังไม่กล้าพูด แม้แต่ผบตรยังต้องออกมาแสดงเอง มันแปลว่าอะไร จะจับผู้มีอิทธิพล หรือจะจับลุงพล มันมีอะไรในกอไผ่อีกมากมาย คดีแค่นี้พิรุธเยอะแยะ คำให้การกับคำพูดของคนรอบข้าง เช่นพ่อแม่น้องตายาย น้านะ แค่นี้เขาก็รู้กันทั่วโลกแล้วว่า ไม่ใช่ลุงพลป้าแตนนะ แต่ตำรวจเขาปักธงให้แพะพลซะแล้ว ก็แม่น้องบอกว่าไม่เคยสงสัยลุงพล แต่ตำรวจบอกให้สงสัย ลองคิดดูสิแบบนี้ หมายความว่าไง มันแปลกตรงที่คนที่น่าสงสัยกลับไม่สงสัย แถมไปสงสัยลุง คนที่เขาดูแลน้อง รักน้อง คำว่ารักเอ็นดูหลาน ไม่ว่าจะเป็นลุงพล หรือเป็นเราเราก็รัก เรื่องอะไรจะอุ้มน้องไปฆ่า จริงไหม หรือใครกล้าทำ ลองอุ้มหลานตัวเองไปฆ่าแบบเขาบ้างสิ ดังที่ท่านพูดมา เอฟ ซี ลุงพลค่ะ เพราะสมัยนี้ผู้รักษากฎหมาย คือคนที่ชี้เป็นชี้ตายให้กับชาวบ้านคนจน ทุกวันนี้หาความเป็นธรรมยากมากๆค่ะ เศร้าใจ สงสารลุงป้าค่ะ จะทำไงดีคะ สงสารครอบครัว น้องๆอีกทั้งสอง น้องโอมน่าสงสาร จากเด็กร่าเริง กลายเป็นเงียบ ไม่ออกสื่อ ส่วนน้องน้ำมนต์ ยังเด็กๆ ยังไม่คิดมาก สงสาร เมื่อไหร่จะพิสูจน์เสียที รอรอความจริง จนเครียดแทนแล้วค่ะ ทนายวิเคราะห์ได้แบบที่เรียกว่า ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวปิดไม่มิด แน่แท้ๆเลยค่ะ ท่านทนายที่มีจิตวิญญาณของผู้มาแก้ไขโดยแท้ค่ะ ขอบคุณแทนลุงพลด้วยค่ะ เอาคลิปนี้ให้ทนายคนใหม่เลยค่ะ สงสารคนที่ไม่ได้ทำ จะให้รับผิดได้อย่างไร นี่ก็ดูข่าวมาตั้งแต่แรกๆ ก็สงสัยว่าทำไมเจอลูกไม่รีบไปดู คนเป็นพ่อแม่จะหมดแรงหรือไม่สบาย ถ้าบอกว่าเจอลูก ยังไงก็ต้องลากสังขารไปดูให้ได้ โดยใครจะห้ามก็จะไป ทำไมต้องบอกให้คนพี่โกหกว่าหลับ ไม่เห็นน้อง ทั้งๆที่จริงก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ และไม่ชอบเวลาให้สัมภาษณ์ ทำไมต้องแซะลุงพลทุกครั้ง คิดว่าเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำ เป็นกำลังใจให้ค่ะ อยากให้จบลงไวๆ สงสารคนที่ไม่ได้ทำ ต้องมาเป็นทุกข์ ฟ้ามีตาค่ะ ความลับไม่มีในโลกจริงๆ บาปกรรมมีจริง เทวดาพูดผีปีศาจ ลงโทษ คนไม่เห็น ผีสางนางไม้มองเห็น
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ